Erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
ขึ้นชื่อว่า blackpink แล้วนะครับหลายคนคงจะคิดว่าวงนี้เป็นวงนักร้องหรือวงนางแบบก็ได้ใช่ไหมล่ะครับแต่เปล่าเลยพวกเธอนั้นเป็นวงตลกครับส่วนจะตลกยังไงนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเต้นก็บอกว่าลิซ่านั้นจำท่าเต้น Kick Back ได้เร็วมากแค่ชั่วโมงเดียวก็จำได้แล้วสองคนนี้ก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าเขานั้นเต้นเก่งทั้งคู่เต้นไปสอนไปชั่วโมงเดียวเต้นได้โอเคแล้วถ้าลิซ่าจำท่าเต้นได้แล้วเพื่อนๆในวง blackpink ล่ะถ้าเขายังจำกันไม่ได้ล่ะแล้วก็ลืม blocking ล่ะเขายังไม่แม่น blocking ถ้าลิซ่าล่ะแล้วลิซ่าจะทำอะไรระหว่างที่รอเพื่อนๆบีบ blocking กันอยู่เราไปดูกันเลย คนอื่นเขาก็ซ้อมไปเต้นไปเต้นไปฟังไปแต่เธอเนี่ยก็จะเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวเลยโอ้คักเนาะ <laughs> และเมื่อโรเซ่กลายเป็นจูห่วงที่มีหน้าเป็นของตัวเองแล้วตัวเป็นจูห่วงแล้วเธอจะ reaction ยังไงเมื่อเธอเจอแบบนี้เราไปดูกันเลยครับ
All these photos? Is that me? I think that's you. Is that me? Oh, sexy outfit. Oh my god. Oh my god.
แล้วในขณะที่โรเซ่และก็เจนนี่นะครับร้องไห้อยู่ในคอนเสิร์ตที่ไทยอย่างพรั่งพรูน้ำตานี่หยดเมะเมะเมะเลยโดยที่มีจีซูคอยซับน้ำตาให้อย่างใกล้ชิดแต่พอจีซูซับน้ำตาให้ทุกคนแล้วนะครับก็เดินมาหาลิซ่าเพราะคิดว่าลิซ่านั้นคงจะร้องไห้เหมือนกันและดูลิซ่าบอกพี่จีซูครับ ลิซ่าบอกว่ายังก่อนยังก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายังไม่ได้ห้องไห้เดนี่แต่สักพักก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชม ต่อมาเมื่อคอนเสิร์ตจบแล้วครับแต่อารมณ์ไม่จบออกแนวแว้นชวนเพื่อนเที่ยวต่อเป็นไงมาดูครับ แม่มโนบาลครับหมุน double full turn งงงงงงเลย
งง <laughs> งงเลย
<laughs> และต่อมาเป็นรายการ 24/T65 with Blackpink ครับช่วงที่วาดรูปถ่ายคำจีซูเป็นคนวาดใบคนแรกครับเพราะว่าภาพที่มันผ่านมาเนี่ยเธอนำเหนอไม่ได้เลยพังระเนระนาดตลอดทุกรูปเลย <laughs> และทีนี้นะครับเพื่อนๆก็เลยจับเธอเนี่ยไปเป็นคนแรก
다시 다시. 이거 있어?
และสิ่งที่เธอทำนะครับแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆเข้าใจนั้นเรามาดู action กันดีกว่าว่าเธอจะวาดว่าอะไร
기린이에요.
สรุปแล้วมันคือยีราฟครับ แต่ดูแต่ละคนครับ แม่ยีราฟจริงๆ <laughs> YG Entertainment นะครับขึ้นชื่อว่าวงตลกจากรุ่นสู่รุ่นเลยตั้งแต่รุ่นพี่มาถึงรุ่นน้องเลย งั้นเรามาดู Treasure ใบ้คำที่เกี่ยวกับเพลง blackpink กันดีกว่า ว่าเขาจะใบ้เพลงกันยังไง แต่บอกเลยนะครับว่าฮามากจริงๆ
불탄난.
และถ้าเรานึกถึงคนที่เลียนแบบได้เหมือนมากในวง ก็คงจะหนีไม่พ้นจีซูครับ จีซูเป็นคนที่เลียนแบบน้องๆในวง ไม่ว่าจะใครทำอะไรที่ไหนยังไง เธอเลียนแบบได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทีเดียว นี่คือความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เลียนแบบได้เหมือนจนกระทั่ง original version ยังต้องเขินม้วนเลยทีเดียวครับ ไปดูกันครับ
진짜 잘 시켰다. 안 시켰었으면 후회할 뻔했네.
정말 잘 시켰다. 정말 안 시켰으면 후회할 뻔했네.
영어로 배울 수 있어서 잘 참아내고 있다.
마늘 넣어달래요. 이거 아세요? 마늘 넣어달래요.
และคลิปนี้นะครับเป็นความน่ารักสดใสของเจนนี่และก็ลิซ่าครับ แล้วจะเป็นยังไงกับการตกใจของเธอจะ reaction ใหญ่ขนาดไหนเราไปดูกันดีกว่าครับ ทีแรกก็ตกใจนะครับร้องเฮ้ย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 ยังวะยังวะแต่พอรู้ว่าเป็นลิซ่าเท่านั้นแหละครับก็ happy ending ขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นแฟนคลับตะโกนถามตอนเจนนี่อยู่บนรถโดยแฟนคลับนะครับถามว่าจะไปกินอะไรกันต่อหรือเปล่า เธอพูดว่าอะไรไปฟังกันครับ อ๋อเธอง่วงนอน เธอจะไปนอน โอเค <laughs> และในตอนที่ How You Like That นะครับที่เป็น Countdown Light Party เนี่ยนะครับมีคำถามหนึ่งถามว่าอยากจะชมเชยใครมากที่สุดในวันนี้ อันนี้นะครับเจนนี่กับลิซ่าเนี่ยเลือกกันแล้วกัน ส่วนโรเซ่และก็จีซูเนี่ยเลือกตัวเอง และนี่คือสิ่งที่พวกเขาสองคนนั้น reaction ครับ
하나, 둘, 셋.
แม่ประหนึ่งว่าถูกหวยเรียงเบอร์ <laughs> และอีกคำถามหนึ่งถามว่าอยากได้ความสามารถพิเศษจาก member คนไหนมากที่สุด แล้วทุกคนก็เลือกจีซูครับ แต่จีซูเลือกลิซ่าและลิซ่านั้นเลือกโรเซ่จีซูบอกว่าเธอคิดว่าทุกคนนั้นจะเลือกลิซ่าอ้าว เหมือนพูดแทงใจดำเพราะว่าไม่มีใครเลือกลิซ่าเลยลิซ่าก็เลยงอแงพี่ๆในวงครับ งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
나는 재능이 없고.
나는 재는 게 없는 능력이 없는 멤버입니다.
<laughs> ในช่วงที่ถ่ายทำ MV How You Like That และดูลิซ่า reaction ความเต้นทริปนี้ครับมวนกุบวะซ่าน
Like that.
คลิปต่อมาเป็นมหกรรมการกินของโรเซ่ครับ เธอเป็นคนที่กินอร่อยกินแซ่บกินนัว ว่างเป็นกิน และก็ reaction ดีทุกอย่างที่กินเข้าไปประหนึ่งว่าทุกอย่างนั้นอร่อยไปหมดครับ และก็กินทุกอย่างที่กินได้แม้กระทั่งเทียน ทีแรกก็แตะๆครับ เอาไปเอามาก็กินจริง ๆ เลย และลิซ่าเห็นเพื่อนกินเทียน เธอจะกินด้วยใช่หรือเปล่า ไหนทำให้ดูซิ
우리 ASMR 너무 작게 해서 그런가 봐요.
우리 그래서 점수를 줄 거야?
리사야 머리 안 감았니? 내가 물어보는 게 아니라 누군가가 물어본 거야 진짜. 뭐, 너 처음 먹은 거 아니야? Oh my god. 야! 찰흙 맛이었어. Really?
아! 먹을 수 있는 거네?
<laughs>
But it tastes like
당연히 안 먹어. 그래서 먹어본 거야.
และคลิปต่อมาครับ เมื่อแฟนคลับดีกรีระดับดาราจีน อย่างคุณแพทริกยังมีโมเมนต์รับลิซ่าที่สนามบิน เลยตัดต่อวิดีโอมาเพื่อรับลิซ่าโดยเฉพาะเป็นไงไปดู แต่ฟินมากบอกเลย <laughs> และคลิปชวนหัวต่อมาครับ เป็นคลิปในรายการหนึ่งให้ถ่ายว่ารูปใคร แบบเอารูปเปิดขึ้นมาให้ใครเนี่ยก็ถ่ายว่าคนนั้นน่ะคือใคร
허재. 어, 그렇지.
ถ่ายกันไปถ่ายกันมาสงสัยพี่คยองโฮจะอินกับลิซ่ามากไปหน่อยครับ ก็เลยเห็นรูปเอลซ่าเป็นลิซ่าวาซาน
하나, 둘, 셋.
ลิซ่า ลิซ่า ลิซ่า
엘사! 엘사!
엘사지.
blackpink 팬이세요?
แฟนคลับไฮโซชาบูยืนหนึ่ง เอาดี <laughs> และปิดท้ายด้วยเพลง cover Banana Minion จาก blackpink ครับ ที่แสนจะเฟี้ยวฟ้าวสุดกระดิ่งลิงโก้ จะเหมือนขนาดไหนไปดูเลย
Ba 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 banana.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana.
틀렸어.
빠빠빠.
이거 요플라노포 짜파노포호
맞아, 알아?
Like a 모티칼라포
와.
바나나 빠빠빠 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 바나나.
오.
와, 끝나는 것도 어떡해. 우와, 우와, 우와.
역시 우리는 손발이 잘 맞아.
손.
발.
와우.
발.
아, 여기저기 발이.
누구 발인지 모르겠지? 언니 발인 척 해야지.
완전 천 뭔가.
어.
<laughs> 내 발.